พร้อมหรือยังกับงานแสดงนวัตกรรมสุดยิ่งใหญ่แห่งปี FTI Expo สองพันยี่สิบห้า วันที่ สิบสองถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ณ ฮอ ห้าถึงแปด ชั้น แอล จี ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ และแน่นอนถ้าคุณพูดถึงพลังงานและเทคโนโลยีไฟฟ้า คุณห้ามพลาดบูธของเอกรัฐวิศวกรรม เราขนนวัตกรรมสุดล้ำมาให้คุณได้สัมผัสแบบใกล้ชิด พบกับหม้อแปลงไฟฟ้าแคสเรซินรุ่นใหม่ล่าสุดที่จะพาคุณก้าวสู่ยุคใหม่ของความมั่นคงทางพลังงาน ทนทาน ปลอดภัย ไม่ติดไฟ ลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดค่าบำรุงรักษาใช้งานได้อย่างยาวนานแบบไม่ต้องห่วง และที่สำคัญผลิตในประเทศไทยทุกขั้นตอนด้วยมาตรฐานระดับโลก ไม่ใช่แค่หม้อแปลง เรายังมีโซลาร์เซลล์และโซลูชันพลังงานสะอาด ที่จะช่วยคุณลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานได้อย่างมหาศาล ทั้งราคาดี คุณภาพเยี่ยมและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลงทุนครั้งเดียวประหยัดได้ยาวๆ ทั้งลดค่าไฟ ทั้งช่วยโลก แถมยังเพิ่มความมั่นคงทางพลังงานให้ธุรกิจของคุณอีกด้วย อยากรู้ว่าทำไมบริษัทชั้นนำถึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา มาพบกับทีมงานของเอกรัฐที่จะช่วยให้คำแนะนำแบบเจาะลึก พร้อมโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะในงานนี้เท่านั้น เจอกันที่งาน FTI Expo สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ฮ ห้าถึงแปด ชั้น แอล จี ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ของดีต้องมา ของจริงต้องลอง และพบกันนะครับ